เมื่อกี้นี้เราถามเธอว่าเห็นซาลาเปาไหมเธอไม่ตอบ เนี่ยซาลาเปามาแล้ว ซาลาเปา เมื่อกี้เราไปถามเพื่อนเธอว่าเห็นเธอไหมเธออยู่ไหน มันไม่ตอบมันกลัวอะไรกลัวไม่ได้กินขนมละสิ ซาลาเปาสบายดีไหมจ้าวันนี้ นี่เธอวิ่งมาเพราะเห็นฉันหรือว่ายังไง หรือเดินผ่านมาพอดี ฮะ ขอขนมกินเหรอ ฉันดูก่อนนะ ว่าฉันมีขนมอะไรให้เธอหรือเปล่า เดี๋ยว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  อันนี้เอาหรือเปล่า ลองดูนะ หัวโจกนี่สองตัวเนี้ย อันนี้คือหัวหน้า อันนี้คือหัวหน้า อันนี้คือรองหัวหน้า รองหัวหน้าขี้ขลาดมาก เดี๋ยวฉันแกะขนมก่อนนะ หัวหน้ากินไหม ถ้าไม่กินก็เสร็จ รองหัวหน้ากินไหม รองหัวหน้ากิน <laughs> ฉันไม่ได้ซื้อมาให้เธอนะเนี่ย ไอ้เธอกินดีๆสิ หัวหน้ากินไหม เสร็จรองหัวหน้า <laughs> สมน้ำหน้า ให้อีกครั้งหนึ่งกินไหม โอเค แค่นั้นแหละ เรื่องมากก็อดกิน อ้าว อ่ะ อีนี่นี่ ก็บอกให้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอ๊ะ ทะเลาะกันเองแล้ว <laughs> เอากินเอง จะหมดแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ฉันจะหมดละ ฉันกำลังจะอดกินละ เอา โทษที เอารองหัวหน้า เอาไม่ใช่ ในที่สุดเธอก็ต้องกิน เอา ซาลาเปา อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ฉันไม่เคยให้เธอกินมาก่อนอ่ะ ฉันกลัว
โอ้ ไหนดูดิ บุ๊กดิ
เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใหญ่มากเลยนะเนาะ พี่อดกินแล้วนะ ขนมปังใบเตย เสร็จมันแล้ว มันดักก่อนขึ้นบ้าน ดูสิ ซาลาเปา เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเธออยากกินต่อนะ ซาลาเปา เธอก็ตามมาห้องฉันก็แล้วกันฉันเหนื่อย แดดก็ร้อนทำไมฉันจะต้องมา ยืนตากแดดกันตรงนี้ด้วยล่ะ มาจริงเหรอเนี่ย ไปละ อิ่มได้แล้วมั้ง อ่ะ มาตามมา ฉันต้องยืนให้อาหารเธอกลางแดดเนี่ยเหรอ ไม่ใช่เรื่อง บอกหัวหน้าเธอให้อยู่ข้างล่างไปก่อน ไม่ต้องสารแนตามไปนะ โอเค ส่งสายตากันเป็นอันรู้ เดินเร็วๆ ดูซิว่ามันจะเห็นแกกินไหม มันจะตามมาหรือเปล่า ไม่น่าจะมานะ ก็มาดิ ใครจะว่าอะไรอ่ะ เอา มากินขนมปัง มากินขนมปัง ไม่ว่าอะไรหรอกนะ รู้อยู่แล้วว่าต้องแอบมา อิ่มนี่ กินดีๆนะ เจ็บนะ ซื้อมาไม่ได้กินเลยเนี่ย ถุงหนึ่ง เสร็จซาลาเปาหมด หมดถุงโบแบ โบแบเลย หมดแล้วนะ หมดถุงนี้ก็ต้องพอนะจ๊ะ ที่จริงฉันซื้อมากินเองนะเนี่ย แค่ถามหาเพื่อนเธอว่าเห็นซาลาเปาไหม ไม่คิดว่าเธอจะโผล่มา จบ หมด หมดแล้วนะ ขอบใจเราหน่อย ขอบใจเราหน่อย นี่ รู้อะไรบ้างไหมเนี่ย ขอบใจเป็นบ้างไหมเนี่ย ซาลาเปา